ปัดก่อนปัดก่อนครับกำลังสว่างกำลังสว่างมา
วิกึงกรัง
นะฮะ เวลาแกทำพิธีฝนจะตกจะครึ้มนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะอันนี้ปัดฝนออกก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วครับ
ชายหญิงทั้งหลาย ทั่วแผ่นดิน
หันไปก่อนครับนะ
จะเป็นบุญกฐินวันที่ 25 ตุลานะครับคุณโยมนะเป็นครั้งที่สอง เชิญได้นะถ้าครั้งนี้คุณโยมไปแล้วร่ำรวย ครั้งหน้าก็มาเติมกัน และพยายามมาเติมให้ได้9 ครั้งนะจ๊ะคุณโยมนะและชีวิตนี้จะไม่มีคำว่าอับจนนะจ๊ะคุณโยมนะ ใครที่ติดบนติดอะไรก็แต่เดี๋ยวถอนหมดวันนี้ถอนกันหมดเลยนะจ๊ะคุณโยมนะจ้ะ
บารมีครูคล่องครับจากครูปีแรกครับวัดใหม่สมใจนึกอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ
ครับ
คุณพระใหม่ก้าวหน้าอัปเดตครับ ติดตามให้ครบ9 ครั้งครับทุกคน
นะโมพุทธายะนะมะพะทะอิมัสมิงกายเยกาโยธาอนิจจานัตตานะโมพุทธายะนะมะพะทะอิมัสมิงกายเยเกสาโรมานะขาทันธาจะโต มังสังโลเหตังนะโมพุทธายะยะธาภิโมนะ
อะอิอิอุอุวาวานะโมพุทธายะ
ครับพื้นที่ วัดใหม่สมใจนึกนี่ก็กำลังพัฒนา นะครับ มา2 ปีแล้วนะครับ ก็ยังขาดหินดินทราย นะฮะแล้วอีกอะไรอีกมากนะครับ ต้องการผู้ใจบุญเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านที่อยากจะทำบุญที่บริสุทธิ์ใจ นะทำบุญที่ ได้บุญจริงๆ บุญ100%นะครับ ก็มาร่วมกันพัฒนาวัดนี้นะครับ ท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ นะ ฝากด้วยนะครับ บารมีหลวงปู่คล่อง วัดใหม่สมใจนึกนะองค์พระประธานก็หลวงพ่อสุขสมหวัง นะครับ งานนี้ก็ ทำอะไรขอให้คล่องๆนะครับ ขอให้ได้อย่างสมใจ นึกสมใจปรารถนา นะครับ สุขสมหวัง ทุกคนทุกท่าน นะครับ พุทธคุณพระใหม่ก้าวหน้า อัปเดตเผยแพร่มา2 ปีแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้พุทธคุณพระใหม่ก้าวหน้านะครับ อยู่ที่วัดใหม่สมใจนึกนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือหลวงพ่อสมใจนึกนะครับ วัดใหม่สมใจนึกแห่งนี้อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ นะฮะ วัดกำลังพัฒนานะครับ โดยการดูแลของหลวงปู่คล่อง นะครับ ก็ฝากบอกบุญพี่น้องนะครับ โบสถ์หลังนี้โบสถ์เล็กๆนะครับ ยังไม่มีกำแพง นะฮะยังไม่แล้วเสร็จ นะฮะ ขอพี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายมาร่วมกันสร้างร่วมกันทำนะครับ นะสมใจนึกสุขสมหวังนะครับ แน่นอนครับ นะขอให้ทุกท่าน รุ่งเรืองร่ำรวยครับ เห็นแล้วก็แชร์ออกไปด้วย แล้วก็ติดตามอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับ วัดนี้เข้ามาเผยแพร่2 ปีแล้วนะก็พัฒนาไปเยอะนะครับ มาร่วมกันสร้างร่วมกันทำครับพี่น้องครับ ขอให้สมใจนึกสุขสมหวังครับ สวัสดีครับ
สายสิญจน์ในวาระเสริมดวงเศรษฐีหลวงปู่คล่องนะครับ วัดใหม่สมใจนึกอำเภอบางเลนนครปฐมครับ
มันจะมีค่า